ก็มีสวนมะพร้าวสวนปาล์มสวนยาง แต่แบ่งมาทำเป็นเกษตรผสมผสานพื้นที่สิบไร่ ซึ่งตรงนี้เราคิดว่ามันมันเป็นทางรอดนะคะมันไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือทางรอดไม่ว่าการที่ว่าเราปลูกถ้าเราปลูกเชิงเดี่ยว ถ้าผลผลิตตกต่ำก็คือจบ นะคะซึ่งส่วนใหญ่ แต่ทีนี้เราคิดว่าเออเมื่อตอนพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำเขาไม่ได้ทำอย่างเดียวซึ่งอยู่มาโดยที่ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่มีหนี้สินแต่พอเรามาทำเชิงเดี่ยวเรากลับมีหนี้ก็เลยต้องต้องย้อนกลับมาสู่อดีต เอาเอาบทเรียนในอดีตกลับมาใช้ประยุกต์ใช้เพราะเอ่อด้วยศาสตร์พระราชา ควบคู่ไปด้วยก็ทำให้เราสามารถอยู่รอดอย่างที่เห็นเห็นตอนนี้ก็คือในภาวะวิกฤต เอ่อโรคระบาด ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องออกไปแย่งซื้ออาหารกับคนอื่น คืออาหารในพื้นที่เรามีเรามีพอสำหรับครัวเรือนพอสำหรับแบ่งปันให้กับเพื่อนฝูง ญาติญาติที่มาเยี่ยมหรือว่าต้องการมาหาอาหารไปเลี้ยงดูครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะถ้าถามว่าภายในสวนมีกี่ชนิดก็มะพร้าวเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อพริกไทยมีต้นไม้ ต้นไม้ในที่แปลงนี้ก็ถ้านับสายพันธุ์ก็ประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบสายพันธุ์เราปลูกต้นไม้ถ้าเราใช้ยาฆ่าหญ้าเราใช้สารเคมีเนี่ยต้นไม้เราตายแล้วมันเสียความรู้สึกมันเสียดายอ่ะ คือเรารักเขาแล้วอ่ะก็เลยเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ปี ห้าสองที่เราเริ่มเริ่มทำธนาคารต้นไม้เราทำเป็นธนาคารต้นไม้ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องการที่จะอนุรักษ์พันไม้ เอ่อแล้วก็ปลูกไว้ไม่คิดว่าเราจะได้ใช้เองเนาะแต่อย่างหนึ่งเราได้สิ่งแวดล้อม เราได้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเราได้ในเรื่องของเอ่อการเราปลูกผสมผสานลดแรงกระแทกของน้ำฝน
แม่เย็นดีนะในสวนนะพี่นะ
ถามว่าลดยังไงก็คือเนี่ยค่ะ
อันนี้ปลูกถี่เลยหรือว่ามันมัน
ระดับหลายชั้นเรือนยอดที่ที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ลงมาฝนเม็ดใหญ่ๆลงมาปะทะอ่ะ ต้นมะพร้าวรับไว้ต้นไม้รับไว้ลงมาชั้นล่างอ้าวพวกพืชผักพวกเหลียงอันนี้รับไว้ลงไปชั้นล่างผักกูดผักเอ่อพวกชะพูอะไรรับไว้ก่อนที่แรงกระแทกจะลงดินเพราะฉะนั้นในนี้ จะเห็นได้ว่า
อันนี้ปลูกถี่เลยหรือว่ามันมัน
มันจะชุ่มชื้นถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นช่วงที่แล้งที่สุดแต่ก็ยังมีต้นหญ้าเขียวๆให้ได้เห็น แล้วก็หลายคนจะบอกว่ามาข้างนอกจะร้อนยังไงแต่พอเลี้ยวเข้าซอยนี้เอ๊ะทำไมมันมันความร้อนมันหายไปไหนมันร่มรื่นเป็นเป็นพืชผักก็จะมีผักเหลียงซึ่งผักเหลียงนี่ก็จะ ขายทั้งยอดและก็กิ่งตอนนะคะเพื่อที่ให้เขาเอาไปขยายพันธุ์ แล้วส่วนผักหวานผักกูดพวกนี้ก็ก็ทั้งขายยอดทั้งขยายพันธุ์ค่ะ เพราะว่าเราจะทำเน้นอย่างเดียวไม่ได้เพราะเรามีแล้วถ้าเพื่อนอยากมีถ้าเราไม่ทำเรื่องการขยายพันธุ์มันก็เหมือนปิดโอกาสคนอื่นส่วนใหญ่ก็จะ ลูกค้ามาซื้อที่บ้านส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งก็ไปขายตลาดในในชุมชน ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะคะ ในเมื่อเรามีดินของเราอยู่แล้ว แค่เราไม่เอาสารเคมีไปทับถมลงที่เขา นะคะ เราดูแลดินให้ดี ดินก็จะเลี้ยงพืช และพืชก็จะเลี้ยงเรานะคะ การที่เราทำเกษตร เราไม่ใช้สารเคมี เราปลูกพืชปลอดสาร เราได้กินอาหารปลอดพิษ ชีวิตก็จะปลอดภัยทั้งคนปลูกและ ผู้ที่ได้รับอาหารจากเราไป ค่ะ ตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางก็จะได้มีสุขภาพดีร่วมกันค่ะ